Yo ฟังให้ดีเรื่องของแรงบิดโมเมนต์ความเชื่อทำให้เข้าใจชีวิตอย่าอุดสักกะเรียนรวมลาก็อุดให้จะใครกันมาเล่าเรื่อง Macebell ที่เปลี่ยนชีวิตฉันเริ่มต้นที่ Macebell อุปกรณ์ชิ้นนี้อย่ามองว่าแค่และการจับเหล็กนี่แหละทำให้แกใจแกร่งดีมันสอนให้รู้จักความท้าทายของชีวิตการยาวหรือสั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังให้เพื่อนเพื่อนคิดตก การยาวเรียนยากมือมันมันอยู่ห่างมือแรงบิดต้องมาเต็มแต่ขาดสมาธิก็คือเสียสมดุลลงไปต้องแข็งแรงจริงว่าไม่ความเชื่อมันสูงนี่แหละความจริงสมการสเล่นง่ายจังหวะคล่องตัวเบี่ยงเร็วเร่งไวได้ทั้งวันชัวร์เหมาะกับการฝึก speed ปรับทิศได้เร็วแต่ถ้าฝึกหนักแน่การยาวยังเหนือกว่าเบลอ ฟาวินเรียให้สุดแรงใจ มันสุดท้ายใครไม่ลองจะรู้ได้ไง ยาวสั้นเลือกให้มองเป้าหมายสักเร็วนาพัก ชวนคุณมาทำไม่ได้แต่คือความแรงต้องใช้แกนกลางเยอะต้องมั่นใจในกำลังอย่าปล่อยให้ใจเลอะเทอะแต่ถ้าความตัวต้องการฝึกมันทุกวันการสร้างคือคำตอบให้เคลื่อนไหวในจังหวะมันมันสุดมันสุดเคยถามตัวเองไหมว่าต้องการอะไร อยากเพิ่มกำลังต้องท้าทายยังไง การยาวช่วยคุณฝึกใจให้นิ่ง อูดไว้จะใครกันมาบอกวิธีจริง แต่ถ้าความเร็วเป็นเป้ามาเลยการสั้นเพราะทุกการเคลื่อนไหวมันพุ่งไปทุกวันทั้งสองแบบนี้ดีแล้วให้ตรงความต้องนี่คือ Macebell Flow ที่จะนำพาคุณต้องลองซ้ายขวา วิ่งแนวให้สุดแรงใจ มันสุดท้ายใครไม่ลองจะรู้ได้ไง ยาวสั้นเลือกให้มองเป้าหมายสักเร็วนาพัก ชวนคุณมาทำไม่ได้เปลี่ยนชีวิตถ้าคุณกล้าจับ อย่ากลัวว่ามันหนักแค่เริ่มลองอย่าหยุดนับ ทุกวันคือการพัฒนาร่างกายและใจ คือเครื่องมือที่สร้างคุณให้ไปไกล ฝึกความสมดุลแรงบิดและความอดทน สอนให้รู้ว่าเราแกร่งทน ชีวิตก็เหมือนกันเหวี่ยงต้องเรียนรู้ เจอปัญหาหนักแค่ไหนถ้าไม่หยุดคุณจะอยู่กราบให้มันโหให้แน่นยังมีสติ สติไม่ต้องจะกลัวแต่แข็งแรงอย่าปล่อยให้เกิดสิมือแขนสอบปิดก็เนื้อหรือข้อต่อพังควบคุมให้นิ่งใจแน่วแน่ฝึกให้มันคงทุกครั้ง มั่นใจว่าเราไหวคนจริงอย่างเราทำได้จริงซ้อมไปฝึกไปใจคุณจะยิ่งแข็ง ขวาวิ่งแนวให้สุดแรงใจ มันสุดท้ายใครไม่ลองจะรู้ได้ไง ยาวสั้นเลือกให้มองเป้าหมายสักเร็วนาพัก ชวนคุณมาทำไม่ได้เรื่องกำลังแต่คือความสมดุลช่วยเสริมกล้ามในแกนกลางให้มั่นคงสุดๆตั้งแขนไหล่หลังล้วนได้ประโยชน์ฝึกทุกวันร่างกายแข็งแกร่งไม่วันท้อถอยจิตใจก็ได้ฝึกเพราะต้องมีสมาธิการเปลี่ยนให้แม่นยำต้องมองไกลไม่หลบหนีทุกครั้งที่เล่นความมั่นใจยิ่งเพิ่มพูนนี่คือเครื่องมือที่เปลี่ยนคุณให้เกินใครในหมู่หมู่ลดความเครียดฝึกจังหวะเหมือนเต้นช่วยใจสงบ พัฒนาร่างกายพร้อมแน่นทั้งสมาธิและพลังรวมเป็นหนึ่งเดียวมาเครื่องมือที่เปลี่ยนคุณให้เกินใครในหมู่มูลและเราจะคว้าความไม่เป็นและเริ่มเลย ชีวิตต้องท้าทายอย่าปล่อยใจเฉยเฉยไม่จะใครกันบอกคุณไว้ตรงนี้ Macebell Flow สั่งคุณใหม่ทุกนาที เลือกสั้นหรือยาวดีครับดีครับ All you choices Choices.